วันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม 2567 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ คณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยได้เข้าศึกษาดูงาน และรับฟังบรรยายสรุป เรื่องการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุและภาครัฐ ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลาชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณ โบราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิง Amazing สุพรรณบุรี